พี่น้องครับ ตลาดนัดบ้านใหม่นะครับ วันนี้ วันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 นะครับ พ่อค้าแม่ค้าเก็บของหมดไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ เผอิญว่าที่ผืนนี้นะครับเขาได้แบ่งขายไปนะครับ ทางทีมงานตลาดนัดคนโคราชก็เลยต้อง ปรับนะครับ ปรับล็อกใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสั่งหินคลุกมาแล้วนะครับ เมื่อกลางวันก็เอามาลงไปแล้วนะครับพ่วงหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้มาอีก2พ่วงนะครับพี่น้อง ก็จะลงตามแนวที่ทางทีมงานตลาดนัดคนโคราชนะครับ เราได้วางแผนกันไว้นะครับ อันนี้ก็ รอนะครับ ทีมงานกำลัง วัดนะครับคร่าวๆทางนู้นนะครับนะฮะ ใส่หัวไฟเดินเช็ค ระยะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหินคุกลง นะครับ สำหรับพื้นที่เดิมด้านนู้นนะครับ ที่เขาแบ่งขายไปเดี๋ยววันนี้คืนนี้เราก็จะ นำเสาไฟออกนะครับ เพื่อที่จะย้ายมาฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็จัดการ เดินสายไฟต่อไปนะครับ EP คืนนี้จะเป็น EP 1นะครับพี่น้องครับ EP คืนนี้จะเป็น EP 1นะครับสำหรับในการเตรียมแผนการในการจัดล็อกตลาดนัดนะครับบ้านใหม่ใหม่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ และทีมงานตลาดนัดคนโคราชนะครับปากกักกับ เจดวงก็ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มี เสแลนะครับเสเอ นะครับ แล้วก็ เกียรตินะครับกิจนะครับ ผมนะครับตานาคพาลุยนะครับ แล้วก็มีเติ้ลนะครับน้องเติ้ล อีกหลายคนนะครับ มีช่างเบียร์ อีกหลายคนนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ คืนนี้เพื่อให้มัน เสร็จไปใน EP 1 ไปก่อนนะครับ ในคืนนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าหัน หน้าจากถนนเข้ามาจะอยู่ด้านขวามือของตลาดนะครับ เส้นด้านในนะครับพี่น้อง เดี๋ยว ทาง เกียรตินะครับจะตัด นะครับ
เดี๋ยวเอารถดัน ตัดสายก่อนถอดสาย
นี่ครับ ทางเกียรติกำลังจะตัด สายต้นสุดท้ายนะครับ ต้นนี้นะครับ เพราะว่ามีสายเดินไปทางขวานี่ด้วยนะครับ เราจะตัดแยกตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างเกียรติกำลังจะตัดนะครับ เส้นทางด้านซ้ายมือทางนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะม้วนไปนู้นนะครับ ไปตรงกลางตรงรถที่จอดอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ ส่วนหัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ไปตามแนวนะครับ ไปตามแนวนี้แล้วก็ ไปม้วนไว้จะมีต้นสะเดาตรงนั้นนะครับ ต้นโพต้นสะเดาตรงนั้นนะครับ แนวเราจะอยู่ตรงนั้นนะครับ อ๋อเดี๋ยวไปต่อนะครับ เสาต้นที่สองก็ค่อยๆ ตัดลงนะครับ เอาออกจาก แหลกนะครับ ออกจากลูกถ้วยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เลาะมาทีละต้นนะครับพี่น้องครับตอนนี้ เพื่อที่จะ เอาสายออกจากเสาเก่านะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเสานี่เราก็จะนำ รถไถนะครับ มาดัน นี่ แลนะครับกำลังเคลียร์สาย ตรงชุดนี้จะเป็นชุดปลั๊กไฟนะครับ ในแต่ละเสานะครับพี่น้องครับ ก็ต้องเก็บให้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องม้วนเข้ากับม้วนใหญ่เดี๋ยวมันจะพันกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราไม่เก็บนะครับ นอกจากมันจะพันกันแล้วมันอาจจะหมื่นก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ดา
<laughs> นะครับ โอเคนะครับ
เอ้ยเดินมาหาปลั๊ก
นี่ครับก็กำลังม้วน ต่อกันมานะครับพี่น้องครับ
ไม่มันจนดา
ครับ มันไม่ตึงหรอกมันต้องยกมาเรื่อยๆ <laughs> ก็เอาลงเรื่อยๆนะครับในแต่ละเสานะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะเอา เสาออกนะครับ เอาเสาออกนะครับ แล้วก็ ม้วนสายไปเก็บไว้ก่อน เพื่อที่จะ นำไป ต่อ ในผืนใหม่นะครับพี่น้องครับ นะครับตอนนี้สายเราลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะม้วนนะครับ เดี๋ยวเราจะม้วนมาเพื่อจะไปเก็บ ตรงต้นนู้นครับพี่น้องครับ
แล้วปลายสายอยู่ไหน
สายอยู่นู่นครับ นี่ครับ สายไฟที่เรา เอาลงจากเสาแล้วนะครับพี่น้อง เลยครับ คือพอสายไฟลงแล้วปุ๊บตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการ ล้มเสานะครับ ล้มเสาเพื่อที่จะนะครับ เอาเสาย้ายไปฝั่งนู้นนะครับนู่นครับที่รถกำลัง ลงหินอยู่ทางนู้นนะครับ พี่น้องครับ ม้วนเก็บใต้ต้นโพตรงนี้นะครับ มีต้นโพต้นสะเดาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเก็บ นะครับ ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายเสานะครับพี่น้องครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลัง จะล้มเสากันนะครับพี่น้องครับ ล้มเสาลงนะครับ
อันไหนโยกได้เองก็โยกไปก่อน
นี่ครับใช้กำลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราต้องการเหล็ก แต่ละต้น เขาก็จะเทโคนไว้นะครับก็จริงๆแล้วพอมันล้มลงมาก็ยังมีโคนฐานอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เราจะทำการ เอารถไถมาดันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผม ยกเสาตัวนี้ไปให้เขาเลยกันนะครับ คือ ด้วยความที่ เรา ไม่ค่อยแข็งแรงดันนะครับพี่น้อง นะครับ ก็เลย ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับพี่น้องครับ ใจอยากช่วยแหละครับ นะฮะดูทีมงานของเรานะครับ แข็งแกร่งนะครับ อันไหนยกไปได้เราก็จะเอาไปนะครับ พี่น้องครับเรากำลัง <laughs> มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับตอนนี้รถไถเราสตาร์ทไม่ติดนะครับที่เราจะไปดันเสานะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวกำลังพ่วงแบตอยู่นะครับแก้ไขนะครับ ชิวๆครับพี่น้องครับ ทีมงานของเรา <laughs> ติดแล้วครับพี่น้องรถไถเรานะครับตอนนี้ติดแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปดันเสาแล้วก็ จะได้เก็บกันแล้วก็ กลับบ้านในคืนนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูตอนดันเสานะพี่น้องครับ รถไถ จะไปดันเสาออกนะครับพี่น้องครับ <laughs> เพิ่งสตาร์ทติดเมื่อกี้ครับพี่น้อง นะครับ
อยู่ไหนครับนี่
นี่ครับ เตรียมดันนะครับพี่น้อง ดูครับดูครับ ขึ้นไหมฮะ
แม่ฝั่งแน่นทันอยู่
หลุดแล้วครับ ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ฝังไว้ลึกคันนะครับแข็งแรงมาก แหม ไม่ยอมออกง่ายๆนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับต้นที่สอง ก็แบกกันไปนะครับ ทีมงานใช้วิธีแบกกันไปนะครับ <laughs> ออกแรงครับ นี่ครับ
นักในข้างหลังก็แอนเทศ
ปูนนะครับปูน
ปูนเนี่ยทั้งปูน
ไปช่วยกันนะครับ ทีมงานตลาดนะครับ ระวังขานะครับ นี่นะครับ เอา <laughs> นี่ของหนักครับของหนัก
ใครจะพอช่วยได้บ้างวะเนี่ย
ของหนักครับของหนัก ของหนักครับ
ด้วย
นี่ครับ
แบกกัน3 คนเสาที่แบกกัน2 คน
ฮะ เอาครับ <laughs> ช่วยกันนะครับ
โอ้ยยายแรงเรายังเหลือไป เสาเนี่ยลูกพี่
<laughs>
เดี๋ยวมีคอนเทนต์เอาเดี๋ยวมีคอนเทนต์
โอ้ยคุณคนข้างหลังโอ้ยโอ้ยจะช่วยเขาโอ้ยวิ่งวิ่งดูโอ้ยวิ่ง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 จะช่วยเขาน่ะ วิ่งวิ่งวิ่งดูวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> เดี๋ยวทุบโคนนะครับ ทุบโคนออกแล้วเดี๋ยวว่าเราจะเอาเสานี่กลับไปก่อนนะครับเพราะว่ากลัวจะหายนะครับเสาเหล็กนะครับ นี่ฮะ
มึงหันหาอย่าหันหากันคอนอย่ามานี่
ครับพี่น้องครับหลังจาก ตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ ขออนุญาตขอตัวนะครับในการกลับนะครับ แล้วก็ทีมงานของตลาดนัดคนโคราชเขาก็ ไปนำรถนะครับ มาขนนะครับ ท่อนเหล็กที่เป็นเสาไฟฟ้านะครับ แล้วก็ จัดการเกี่ยวกับสายไฟต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ หยุดไว้ที่ EP 1 นี้ก่อนนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องนะครับ ติดตามนะครับ พี่น้องในตลาดนัดติดตามว่า ทีมงานตลาดนัดคนโคราชของเรานะครับ ก็ ตั้งใจนะครับที่จะทำให้ตลาดนัดของเรานั้น ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดนะครับ มั่นใจว่า เลนในการที่ลูกค้าที่จะมาเดินซื้อสินค้าของเรานะครับ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟนะครับของเราเพียงพอนะครับ พี่น้องครับ ก็ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อกับ EP 2 นะครับสำหรับ EP 1 ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หลับนอนราตรีสวัสดิ์กันครับพี่น้องครับ และเราต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ